อยากจะทำรายได้ให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั่นเองนะครับ
จดทะเบียนพาณิชย์ เป็นเจ้าของเอง
โปรเจกต์กับทางชายสี่หมี่เกี๊ยวนะฮะสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ หลายๆท่านก็ยังไม่ทราบนะครับผมก็เพิ่งทราบ ตอนที่ได้เข้าไปคุยกับทางทีมของทางชายสี่นะคือ ชายสี่นี่คำว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยไม่ได้มาจากพี่น้องผู้ชายสี่คนนะไม่ใช่นะ คือจริงเนี่ยชายสี่หมี่เกี๊ยวเนี่ยคุณพันลบอ่ะเขา ตั้งขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้สื่อความหมายอะไรเพราะว่าตอนนั้นเองเขาบอกว่าเขาต้องการเพียงให้คนเนี่ยเห็นแล้วสะดุดตานะฮะเห็นแล้วสะดุดตาจดจำชื่อได้ดีเมื่อคำนวณจากป้ายรถเข็นแล้วเห็นว่าชื่อแบรนด์ไม่ควรเกินสี่พยางค์ ด้วยความที่เป็นคนชอบอ่านพวกนิยายพวกคนจีนครับเขาก็เลยตั้งชื่อแบบประมาณว่าพวก ตั้งแต่ปักกิ่งปะป๊าราชนีต่างๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยได้มาอยู่ที่คำว่าชายสี่เพื่อให้สอดคล้องกับคำว่า บะหมี่เกี๊ยวให้มากที่สุดครับ ก็เลยได้ได้ชื่อ ชายสี่หมี่เกี๊ยวมานะฮะซึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจให้สอดคล้องว่ามีพี่น้องผู้ชายสี่คนแม้แต่น้อยเลยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเพิ่งทราบเมื่อวานนะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะฮะผม ก็เพิ่งทราบมาอีกอย่างว่า ชายสี่หมี่เกี๊ยวเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ขายแค่บะหมี่เกี๊ยวอย่างเดียวนะฮะ ยังมีธุรกิจข้าวมันไก่นะฮะเป็นรถเข็นเหมือนกันเป็นธุรกิจข้าวมันไก่ชายสี่นะฮะก็อันนี้ผมก็เพิ่งรู้ หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะเพิ่งรู้เหมือนผม <laughs> เพราะว่าชายสี่เนี่ย เขาเขามีธุรกิจขายข้าวมันไก่ด้วยครับเป็นเป็นแฟรนไชส์รถเข็นเหมือนกันนะฮะก็ตอนนี้เฉพาะข้าวมันไก่นี่ก็ น่าจะร้อยกว่าสาขาแล้วนะฮะแล้วก็ จะมีพวก ขายชายสี่โจ๊กด้วยนะฮะ ชายสี่โจ๊กนี่น่าจะมีประมาณยี่สิบกว่าสาขาแล้วนะครับซึ่งเอ่อก็จะมีพวกบะหมี่เป็ดย่างด้วยนะฮะบะหมี่เป็ดย่างก็ประมาณสี่สิบสาขาแล้วนะครับแล้วก็จะมี ผมรู้สึกว่าจะมี ชาด้วยนะขายชาด้วยอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ขายแค่ บะหมี่เกี๊ยวอย่างเดียวฮะเขาขายพวกข้าวมันไก่ขายพวก เป็ดย่างนะฮะขายพวกเป็ดย่างขายพวกโจ๊กแล้วก็ขาย ชาน่าจะชื่อชายังนะฮะก็อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเกี่ยวกับชายสี่หมี่เกี๊ยวนะฮะก็ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่ะอาจจะรู้แล้วนะฮะแล้วก็ ที่เขา พยายามจะ ต่อไอเดียของธุรกิจก็คือเขาพยายามทำเป็น จับลูกค้ากลุ่ม กลางจนถึงกลุ่มแบบ มีฐานะก็คือกลุ่มคนรวยนั่นเองนะฮะเขาพยายามทำตอนนี้เขามีโปรเจกต์นะฮะทำพวกร้านอาหารชายสี่ก็คือร้านอาหารก็จะเป็นแบบพรีเมียมไปเลยนะก็จะเป็นแบบหรูไปเลยติดแอร์นะฮะนั่งทานในร้านได้นะครับก็จะมีพวกบะหมี่มีพวกอาหารต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ มีเปิดสาขาไปแล้วนะฮะก็นะฮะก็คือ ชายสี่หมี่เกี๊ยวเนี่ยเตรียมเข้าตลาดหุ้นแล้วนะครับ เตรียมเข้าตลาดหุ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะก็ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอยู่พอสมควรนะเพราะว่าเร็วกว่านะเพราะว่าการเข้าตลาดหุ้นเนี่ยสามารถมีการระดมทุนแล้วก็เอามาขยายสาขาบริหารธุรกิจได้ง่ายกว่านะครับซึ่งก็เห็น ทาง คุณพนพเนี่ย แจ้งว่าก็ตั้งใจว่าจะขยายสาขาให้ได้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น สาขานะครับก็อยากจะทำรายได้ให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั่นเองนะครับก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลแล้วก็นะครับลองเข้าไปดูนะของบะหมี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวฮะก็ตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์ร่วมกับทางชายสี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะได้เอามา บอกกล่าวแจ้งเพื่อนๆให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับว่าโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์อะไรก็น่าจะได้ เจอกันเร็วๆนี้นะฮะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ